โอเคนะครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็ขอต้อนรับสู่เกมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอา music เพิ่มหน่อยแล้วกันนะฮะ เพื่อความเร้าใจนะฮะ นะครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมา Enchant กันนะครับ มาลุยกัน อุ้ย นะครับ ตอนนี้นะครับเราไปขุด Obsidian มาเพิ่มเติมทำเพชร เอาเพชรที่มีอยู่แล้วก็คือ diamond เอา Obsidian เพชร แล้วก็หนังสือนะครับ ไม่รู้ว่าใช้ส่วนประกอบอะไรอีกนะฮะ นะครับ วิธีการทำโต๊ะ enchant นะครับ วาง obsidian แบบนี้นะครับ แล้วก็วาง diamond แบบนี้นะครับ แล้วก็วาง book นะครับ เราจะได้ enchantment table มาอย่างนี้นะครับ แล้วเราจะมา enchant กันนะครับ ซึ่งสถานที่ที่ผมจะใช้ในการ enchant ก็คือที่ชั้น 3 ที่ผมเคยทำชั้นเตรียมไว้นะฮะ แล้วเราก็จะวางไว้ตรงกลางอย่างนี้นะครับ โต๊ะ enchant จะทำการดูดตัวหนังสือมาทีละช้าๆนะครับ และเรามาลอง enchant ดูนะครับ อาจจะได้ไม่เต็ม 30 นะครับ ก็จะ enchant เท่าที่ enchant ได้นะครับ ก็ enchant ไอ้นี้ก่อนละกันเนาะ11 วิธีการ enchant นะครับ มันจะเป็นการสุ่ม random นั่นเองนะครับ มาจึ๊บ12 11 10 ตอนนี้เลเวลเรามีประมาณ 31 นะครับ ก็เอ้ย 15 โทตึบจึ๊บปึ๊บเราเอาเลเวลที่มันเก่งๆหน่อยนะฮะ สูงสุดตอนนี้เราได้แค่เพียง 15 นะฮะ ก็คือยังไม่เต็มนะครับ เนื่องจากว่าผมยังใส่ชั้นหนังสือไม่เต็มนะครับ ก็อย่างที่ว่าไปนะฮะ มันต้องฆ่าวัว แล้วผมก็เกิดอาการแบบสงสารมันนะครับ พอผมสงสารวัวก็ไม่กล้าฆ่าวัวนักนะฮะ ก็เลยไม่อยากจะทำร้ายมันนะครับ ก็เลยทำได้ไม่เต็มนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ 14 ละ 10 10 14 15 แล้ว 15 เร็วๆ เร็วๆ ขอให้ท่านผู้ชมได้เห็นเถิด เร็วๆเถอะ ขอร้อง ขอร้องสักครั้งหนึ่ง ขอร้อง เมื่อกี้ได้ 15 นะครับ แต่ผมยกออกก่อนนะครับ โถเสียดายนะฮะ จึ๊บ จึ๊บ เอ้ย เร็วๆ 14 12 13 11 11 10 13 12 10 โอ้ ตายแล้ว เราจะ enchant ได้แต่ละอัน 13 12 13 10 10 11 12 12 กว่าจะได้แต่ละอันนะครับ ก็ ความจริงจะเป็นอันไหนก็ได้นะฮะ แต่ว่าปัญหาคือ ผมแบบว่าต้องการเลเวลที่มันดีที่สุดนะฮะ โอ้ยชักเริ่มเบื่อแล้ว เอาให้มันมากที่สุดแล้ว จึบ เร็วๆดี เอ้ย14โถช้าไปแล้ว นะฮะ อาจจะ enchant ดูดีๆนะครับ ช้าๆได้พระเล่มงามนะครับ บอกแล้ว เร็วนะครับ ประมาณ 13 ก็พอนะครับ ได้ unbreaking มานะครับ เย้ ทีนี้เราจะมีการ enchant กันแล้วนะครับ อุ๊ย เมื่อกี้ 14 นะครับ 10 11 อ้ยะ เฮ้ย โอ้ 14 โถ อ่ะประมาณ 12 ได้ Brain of Octopod นะฮะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะฮะ นะครับ เรา enchant ได้ 2 อันแล้วนะครับ
สวยสวยงามเจ้า
ผมมีอีกอย่างหนึ่งจะนำเสนอพวกเรานะครับ ก็คือเราจะ enchant กันด้วยหนังสือนั่นเองนะครับ ขออนุญาตเอากระดาษออกมา 3 อันนะครับ บอกแล้วนะครับว่าตอนนี้เรามีการ enchant กันแล้ว เย้นะฮะ นะครับ ก็ อย่างที่ว่าไปฮะ อันนี้นะฮะ เราไปฆ่ากันได้หลังไมค์อีกแล้วนะครับ บอกแล้วว่าเตรียมวัตถุดิบต้องเตรียมหลังไมค์นะครับ แล้วมาอัดกันได้เลยนะฮะ นี่นะฮะ เราจะได้หนังสือมานะครับ อย่างที่เคยสอนกันไปนะฮะ แล้วเราจะมาทำอะไรกับหนังสือนะครับ อุ้ย ประตูปิด ปิด ปิด เหมือนจะค้างนิดนึงนะฮะ ขออนุญาต นะครับ ตุ๊บนะฮะ เลเวลตอนนี้เราเหลือประมาณ 6 แล้วนะครับ คือมันเหลือประมาณ 6 นี่แหละครับ คืออาจจะไม่ให้ผู้คนเห็นนะฮะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Enchant แบบ 9 ไม่ได้แล้วนะครับ อย่างมากสุดก็คงได้แค่ประมาณ 4 5 6 นี่แหละครับ 3 6 โอ้ แปลว่าเรามีแค่เพียงเลเวล 6 เท่านั้นนะครับ อันนี้คือวิธีการ enchant กับหนังสือนะครับ เราเอาหนังสือมา enchant แล้วก็จะได้ enchanting book นะครับ ตึบ จึบ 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 นะครับ จึบ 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 นะฮะ ตอนนี้เรา enchant ได้ไม่ดีแล้วนะครับ อุ๊บ เออ เออ โอ้ ตายแล้วนะฮะ เอาประมาณ 5 แล้วกันนะครับ เราจะได้ enchant book protection นะครับ นี่คือวิธีการ enchant คือเอาหนังสือเปล่าๆอ่ะ คือเอาหนังสือเปล่าๆที่เรามา craft ได้อ่ะ มา enchant เราก็จะได้ enchant book นะครับ หรือว่าเราจะเอาอุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ อุปกรณ์แบบ ดาบ แบบขวาน แบบ pickaxe อะเอามา enchant แล้วก็จะได้ให้มันมีประสิทธิภาพขึ้นนะครับ นี่คือนวัตกรรมของการ enchant นั่นเองนะครับ ซึ่งในขณะนี้เลเวลเราก็หมดเป็นที่เรียบร้อยฮะ ตอนนี้นะฮะเราไม่รู้นะฮะแล้วนะฮะว่าเราจะเก็บ Enchant Book ไปที่ไหนนะฮะ Enchant Book นี้เราต้องรักษาไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่า มันจะได้เป็นการ Random นะครับ จึ๊บ เดี๋ยวเราจะต้องไปหาเลเวลมาเพิ่มนะฮะ แต่สิ่งที่ผมต้องการนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะไปขุดแร่กันมาเพิ่มนะฮะ ขุดแล้วขุดอีกนะฮะ สนุกสนานเลยนะฮะ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่าเรื่องลีลาศกันแบบ ตอนนี้เราจะมาเล่าเรื่องท่าเต้นลีลาศกันตามสัญญานะครับ บอกแล้วนะครับว่าผมมักจะทำตามสัญญานะครับ แต่มันเป็นเพลงอะไรสักอย่างนะครับ มันน่าจะเป็นเพลงอะไรอะ ไม่อยากจะบอกนะฮะ คือกลัวปัญหาลิขสิทธิ์เขานะครับ
เป็นยังไงความรู้สึก
เหมือนจะเจอ pig zombie นะฮะ ดาบ enchant เราขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนอะอ่ะ
ของ
มา เฮ้ย ไม่ได้เตรียมอาหารมา
สิ่งที่ของครูฮาวายนะคะ
เฮ้ยเจอ อ่ะ
ดีใจจัง
เอ้ยอ่ะ นี่คือการฆ่าด้วยดาบธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกันใหม่อีกทีนะครับว่า ดาบ enchant มันจะขนาดไหนนะฮะ เมื่อกี้คือฆ่าด้วยดาบธรรมดานี่คือไม่ได้นับนะครับ ก็คงจะมีค่าประมาณแบบว่าการตีจำนวนครั้งของการใช้ดาบ enchant โจมตีมันจะน้อยกว่า
ดูจากโรงเรียนนะคะ
การใช้ดาบธรรมดาอยู่แล้วนะครับ
ก็โรงเรียนหมดเลยนะคะก็
ก็คือไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะ บอกแล้วผมเป็นคนที่อธิบายได้ค่อนข้างยากนะครับ
ของเขา
โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะมา ยังไงดีอะ โอเคนะฮะ เราก็กลับมากันต่อมั้ง ความจริงก็ยังอัดอยู่นี่แหละครับ เมื่อกี้ว่าจะทำอะไรต่อวะ อ๋อใช่เราจะเล่าเรื่อง ลีลาศกันนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไปเล่ากันระหว่างปลูกผักกันนะครับ นี่นะครับ มันฝรั่งก็โต ละนาวแล้วนะครับ มันฝรั่งผมก็ถือว่าเริ่มมีเยอะขึ้นทุกทีแล้วนะครับ โคผมก็ไปขุดมาเพิ่มหลังไมค์อีกแล้วนะครับ บอกแล้วนะครับว่าผมต้องการโคนะครับ ช่วงนี้ คืออยากให้มัน Enchant Fortune ได้เร็วๆนะครับ แต่ปัญหาคือมันต้องเป็นแบบเลเวล30 ก่อนนะครับ ตอนนี้เลเวลผมเหลือประมาณเพียง 2 เท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้รู้ไว้ว่าเลเวล Enchant เป็นเหลือแค่แบบมันไม่ถึง 30 แล้วอะนะฮะ นะครับ เรามา เดี๋ยวเราจะมาล่า monster เพื่อเป็นการ เก็บเวลนะครับ มาฟังเรื่องลีลาศกันต่อครับ เมื่อวานนะครับ เราเล่ากันไปว่าอะไรรู้ไหม เมื่อวานเราเล่ากันไปว่าอะไรอะว่าประวัติความเป็นมาของลีลาศเป็นยังไงมีจังหวะทำนองยังไงนะฮะ วันนี้เราจะมาบอกท่าเต้นกันนะครับผม ยังไงดีวะ คือมันก็มืดแล้วอ่ะมันก็จะเล่าไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีตัวขัดจังหวะการเล่าเป็นประจำนะฮะบอกแล้วนะครับว่ามันมีอย่างนี้ประจำนะครับ เฮ้ยตายแล้วอาหารก็ ไม่ได้ตีบวกมาซะด้วย บอกแล้วนะครับว่าอาหารมันไม่จำเป็นต้องตีบวกนะครับแต่ว่าผมจำเป็นแค่แบบว่าจึ๊บนะฮะ แค่พกมันมาด้วยเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะกินกันก่อน
自分はまだ見てないので、
ปะ
書いてないと思います。
มา ถ้าเต้นลีลาศก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะแต่เราจะต้องถ้าจำไม่ผิดคืออะไรวะลืมนะครับ โอ้ ไม่ได้เต้นลีลาศ1วันกูลืมซะแล้วนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะเล่าไปเรื่อยๆระหว่างการเก็บผักเก็บหญ้าเก็บมันเก็บผลไม้นะฮะ นะครับก็ ขั้นแรกนะครับก็เราก็จะต้องรู้จักการเต้นลีลาศนะครับก็เหมือนกับการเต้นรำทั่วไปนะฮะแต่ต้องจับคู่กันชายหญิงมั้ง ก็คือจับคู่ชายหญิงแล้วก็เต้นกันนะครับแบบว่า ในการเต้นลีลาศครั้งนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรวะลืมโอ้ตายนะฮะ ช่วงนี้ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อนะฮะบอกแล้วนะฮะว่า ผมก็ไม่ได้หาข้อมูลมานะคือมันมีอยู่ในวิชาพละนะฮะก็ปัญหาคือไม่ได้เรียน1วันก็คือลืมสนิทนะครับ ฟันไว้ นั่นแหละ นะครับก็สำหรับใครที่สงสัยนะครับก็ลีลาศผมบอกไปแล้วใช่ไหมว่าเต้นแบบจับคู่ชายหญิงแล้วก็มักจะมีกันหลายๆคู่ในการแสดง1ครั้งนะครับ วีโตก็ได้จังหวะการเล่าพอดีนะครับ โอ้ตายแล้วผมไปนอนก่อนดีกว่า นะครับผมจับคู่ชายหญิงแล้วไงต่อล่ะ ก็ยังไงวะ ลืมจริงๆนะครับ ลืมจริงๆหรือแกล้งลืมไม่ทราบนะครับสำหรับใครที่สงสัยนะว่าต้นโอ๊กที่มันขึ้นผิดที่ผิดทางนี้เกิดจากอะไรนะฮะก็เกิดจากผมปลูกสิครับแหมก็จับคู่ชายหญิงเสร็จแล้วมันก็แบบว่าบอกตรงๆนะครับว่าลีลาศงานนี้ผู้ชายเด่นนะครับบอกตรงๆถามก่อนว่าเด่นยังไงนะครับผมก็จะอธิบายให้ฟังง่ายๆก็คือแบบว่า ผู้ชายเป็นตัวเอกก็เหมือนกับการแสดงละครนะที่ผู้ชายมักจะเล่นบทกันเป็นพระเอกนะครับ ไอ้นี่กดโอ๊ยอีกแล้วโอ๊ย เดี๋ยวก่อน น่ารำคาญยิ่งนักนะฮะเดี๋ยวเราจะไปคับธนูมาแล้ว มันเรื่องนี้เมลจะไม่ทนนะครับบอกตรงๆ โอ๊ะ เดี๋ยวปล่อยมันครับเดี๋ยวมันก็โดนไฟเผาตายครับเดี๋ยวเราช่วยตีมันอีกทางนึงครับนี่เรียบร้อยครับ บอกแล้วนะครับว่าเรามันพวกเทพนะครับโอ๊ยเอื้อกอ้าว แมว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 นะครับเรียบร้อย เริ่มคลิปมาก็ตายเลยนะครับ ซีดเลยจริงๆนะฮะโอเคนะครับมาเล่ากันต่อครับ ก็ถามก่อนว่าผู้ชายเด่นยังไง ก็แบบว่าต้องขอผู้หญิงเต้นรำนะครับมาพูดเบาๆก็พอนะครับ แล้วก็ต้องเต้นไปตามเพลงนะฮะแล้วมันจะมีท่าหนึ่งอ่ะที่เขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ shoulder shoulder อะไรนั่นน่ะ ก็เดี๋ยวขอระลึกชาติแป๊บ นะครับสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่า shoulder shoulder คืออะไรนะฮะก็จะอธิบายให้ฟังง่ายๆนะครับผม ก็ shoulder shoulder ก็คืออะไรวะ shoulder shoulder ก็คือแบบว่าอะไรวะมันต้องไขว้อะไรสักอย่างอ่ะ มันเป็นท่าเต้นหนึ่งของลีลาศนะฮะ เขาเรียกกันคือจะบอกท่าทางให้ง่ายๆนะครับว่าการเต้นลีลาศนะฮะมันจะเป็นไงก็คือผู้ชายจะไขว้คือ เมาแล้วเนี่ย บอกตรงนะครับว่าตอนนี้ผมเพิ่งไปเรียนพิเศษมาเหนื่อยๆมันก็เลยแบบสลับกันมั่วนะครับก็ต้องเข้าใจผมกันหน่อยนะฮะ ก็ เอ้ยแล้วผมมาเดินเล่นทำไมเนี่ยกะว่าจะเล่าเรื่องไม่ใช่เหรอ คือก็อย่างที่ว่านะฮะตอนนี้เราก็จะ ต้องการ birch sapling นะครับเดี๋ยวเราตัดไประหว่างการเล่าก็คือเล่าไประหว่างการตัดนะครับ สำหรับใครที่สงสัยนะว่า shoulder and shoulder คืออะไรนะฮะก็ shoulder and shoulder นะครับก็คือมันเป็นชื่อท่านะครับก็คือมันมีท่าทางก็คือแบบว่าให้ผู้ชายก้าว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 อะไรวะ ก้าวเท้าสิครับก้าวตีนมั้งครับ ก้าวตีนกันเลยทีเดียวนะครับ หยาบมากนะครับ ขอเซ็นเซอร์ไว้นะครับสำหรับเด็กๆที่มาดูนะครับถ้าเป็นเด็กอ่อนยิ่งห้ามดูนะครับคำหยาบเยอะแน่นอนครับ บอกแล้วนะครับว่าอยู่กับผมอะ คำหยาบต้องมีครับมันเป็นสโลแกนหลักของผมนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีคำหยาบคำแสลงนะครับเดี๋ยววิดีโอมันจะเป็นทางการเกินไปถูกไหม นะครับก็ตามหลักนะครับว่า คู่เต้นนะครับต้องก้าวกันไปคนละข้างนะครับ คือแบบว่าต้องก้าวคนละข้างนะครับไม่งั้นก็เหยียบตีนกันตายนะครับ คือมันไม่มีใครเหยียบตีนแล้วตายนะแต่ตีนหักนะครับ ก็อย่างที่ว่าไปนะครับว่าเต้นลีลาศนะครับผู้ชายจะก้าวเท้าซ้ายผู้หญิงก้าวเท้าขวานะครับนี่ผมพูดไปยังวะไอ้ก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวาเนี่ย ก็คือผู้ชายก้าวเท้าซ้ายคือผู้ชายก้าวเท้าซ้ายผู้หญิงก้าวเท้าขวาถูกไหมแล้วก็เดินแบบยังไงวะก็คือยื่นมือมาจับกันอะทุยนะฮะอย่าเพิ่งคิดลึกนะครับอย่าเพิ่งคิดลึกเด็ดขาดนะครับ ก็ไม่สนับสนุนให้เกิดการเกิดอะไรขึ้นมานะฮะไม่ใช่เรื่องฮอร์โมนนะครับบอกตรงๆนะครับก็ ผมก็แบบว่าเริ่มแรกก็งงๆนะครับสำหรับการเต้นลีลาครั้งแรกผมเริ่มแรกผมก็งงๆนิดๆนะครับ ก็ต้องเข้าใจผมนะครับ ว่ามันเป็นครั้งแรกของผมนะฮะ มาเล่ากันต่อนะฮะ shoulder shoulder มันคืออะไรนะ ก็คือแบบเป็นการที่แบบว่า เหมือนแบบว่าผู้ชายและผู้หญิงก้าวไป คือจะก้าวกันไปตรงกันข้ามสลับกันคนละข้างอยู่แล้วนะครับ เพราะผู้ชายก้าวเท้าซ้ายก่อน ส่วนผู้หญิงจะก้าวเท้าขวาก่อนนะครับ พูดง่ายๆคือ มันต้องก้าวกันคนละข้างนะครับ ถามก่อนว่า shoulder and shoulder คืออะไรก็คือแบบว่าเวลาแบบมันไขว้กันอะคือมันไขว้กัน นะครับ อันนี้นะครับคือจะเล่าเรื่องนะครับ แล้วก็วิ่งกันมาไกลขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนั้นนะครับ ที่เราตัดไม้กันนะครับว่ามี birch sapling หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามาเล่ากันต่อ โอเค นะครับ ก็ หลังจากshoulder and shoulder เจอแล้วนะฮะต้นแรกของเรานะครับ birch sapling นะครับ นะครับ ก็สำหรับใครก็คือสำหรับ shoulder and shoulder นะครับ เอ้ยไม่ใช่ shoulder and shoulder shoulder to shoulder นะครับ ก็อย่างที่ว่าไปนะครับ ก็บอกแล้วนะครับว่าผู้ชายและผู้หญิงก้าวกันคนละเท้าใช่ไหมฮะก็คือมันก็จะต้องลงจังหวะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า คือมันเป็นอะไรวะคือ เราคือทักษะคือ shoulder and shoulder and shoulder อ่ะคือ แต่ละฝ่ายนะครับ ทั้งชายและหญิงก็คือ 9 3 9 3 9 นะครับ แล้ว จังหวะที่ 2 คือผู้ชายก้าวคือผู้ชายไขว้เท้าหน้านะครับ คือไขว้เท้าไปข้างหน้านะครับสำหรับใครที่เป็นนักบอลก็น่าจะรู้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือผู้ชายไขว้เท้าหน้า ผู้หญิงไขว้เท้าหลังนะครับ ก็อย่างที่ว่าไปนะครับเขามีสุภาษิตโบราณเขาบอกว่าผู้ชายเช้าเอ้ย คือผู้ชายช้างเท้าหน้าผู้หญิงช้างเท้าหลังนะครับ โอเคนะครับ ไปกันคนละเรื่องอีกแล้วนะครับ บอกแล้วนะครับว่า ผมเล่าเรื่องทีไรออกทะเลทุกทีนะครับ บอกแล้ว กว่าจะเข้าเรื่องกันแต่ละทีก็ลำบากนะครับ นะครับ มันโตนะครับ แล้วก็เล่าเรื่องกันไปเล่าเรื่องกันมานะครับ สังเกตนะครับว่า ในคลิปนี้ผมวิ่งเล่นบ่อยมากนะครับ ก็อย่างที่ว่าไปนะครับ โอเคนะครับ shoulder and shoulder ทบทวนกันอีกทีนะครับ ดูปากผมให้ดีๆนะครับ ก็คือ เจอ poison potato อีกแล้วนะครับ พูดง่ายๆก็คือ shoulder to shoulder ก็คือแบบเป็นเกม เอ้ยไม่ใช่เป็นท่าทางที่แบบว่าแต่ละฝ่าย 9 3 9 ก่อน และจังหวะต่อไปก็คือผู้ชายจะไขว้เท้าหน้า ผู้หญิงไขว้เท้าหลังนะครับ พอในจังหวะนั้นนะครับ ไหล่และไหล่จะชนกัน ก็เลยเรียกกันว่า shoulder and shoulder นะครับ shoulder and shoulder ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ หลายๆคนมันจะสับสนไปว่ามันคืออะไรอะ ไม่ได้ตั้งใจจะโฆษณาให้ใครนะครับ แต่เกรงว่ามันจะไปตรงกับใครสักคนนะครับ บอกแล้วนะครับ ก็คือโชคือเมื่อกี้นะครับที่เล่าไปนะครับ มันคือ shoulder and shoulder นะครับ ไม่ใช่ head and shoulder นะครับ เพราะว่าทีแรกผมเองก็คิดไปว่า shoulder and shoulder คือ head and shoulder นะครับ ขจัดรังแคกันสะอาดเอี่ยมอ่องนะครับ ไม่ใช่และ ไม่ใช่และ ตายตายตาย พาเด็กไปไกลอีกแล้วนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับเราจะ
นำมาใช้ในแม่น้ำแล้วก็ในการรดน้ำต้นไม้
ผมเสียววะเนี่ย
ทุ่งหญ้าต่างๆเนี่ยเป็นการ
หนีก่อน
ใช้น้ำ
หนีก่อน นะฮะอยู่ข้างบนยังหลอนอยู่ในถ้ำจะหลอนขนาดไหนนะฮะ นะครับ อึบอ่ะ นะฮะ ตึบตึบตึบนะฮะ สำหรับนะครับก็ shoulder to shoulder นะครับ อันนี้ก็คือเล่ากันมาเพียงเท่านี้นะครับ มาทบทวนกันอีกรอบนะครับ ก็อย่างที่ว่าไปนะครับ การเต้นรำนะครับ เราต้องมีมารยาทในการเต้นรำนะครับ ถ้าไม่มีก็กลายเป็นไอ้พวกบ้านป่าเมืองเถื่อนไปนะครับ บอกแล้วว่าทำอะไรต้องมีมารยาทต้องมีวัฒนธรรมนะครับ ไม่งั้นเขาจะดูถูกเราว่าบ้านป่าเมืองเถื่อนนะครับ ก็ ขั้นแรกมารยาทในการเต้นรำก็ต้องโค้งตามหลักนะครับ เหมือนจะตามหลักนะครับ เรามั่วหมดแล้วนะฮะบอกแล้วเรื่องหลายเรื่องมาปนกันในหัว มันก็จะเกิดอาการงงนะครับ บอกแล้วว่าผมเล่าทีไรจะงงนะครับ แต่บอกแล้วนะครับว่าผมทำอะไรผมมีสาระเสมอนะครับ ก็ ทบทวนกันอีกทีนะครับ ก็คือ ขั้นแรกนะครับ ผู้ชายก้าวเท้าซ้ายผู้หญิงก้าวเท้าขวาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไป shoulder and shoulder ก็คือก้าวเหมือนเดิมนะครับ แต่ผู้ชายจะไขว้เท้าหน้า ผู้หญิงไขว้เท้าหลังนะครับ ก็บอกแล้วนะครับ ทั้งหมดก็จบเท่านี้นะครับ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้นะครับ พูดแล้วก็คิดถึงอะไรบางอย่างนะครับ โอเคนะครับ ผมจะกลับบ้านแล้วนะครับ คือที่ผมอัดมันก็ที่บ้านผมนะครับ คอมที่บ้านผมเองนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาจบคลิปกับน้องวัวนะครับ ตุ๊บตุ๊บนะฮะนะฮะวัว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 นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็วัววัววิ่งผ่านหน้าไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากจะรู้รายละเอียดเรื่องที่ผมเล่าเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้ทางคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ and subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายว้าว